สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์สินเสกนะครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับวันนี้ เพื่อนสมาชิกมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับนะหลายท่านนะนราธิวาสยะลากลับมาดูดอกทุเรียนนะครับที่การที่เราใช้สารแพคโคหนักๆกับที่ใช้สารแพคโคที่ไม่มากนะครับ มาดูดอกระหว่างดอกการที่เราใช้สารแพคโคมากดอกจะติดต้นดอกจะสั้นนะครับ ขั้วเปราะง่ายขั้วหักง่าย การที่เราใช้สารแพคโคมากกับต้นทุเรียนเล็กๆนะครับกับที่เราใช้สารพอดี กับต้นทุเรียนนะครับ ว่าดอกจะเป็นยังไงนะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูดอกกันนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ถามผู้ใหญ่ว่าอันนี้ดอกออกมาเป็นปกติหรือไม่
ครับอันนี้ดอกปกติครับใช้สารแพคโคเบทาโซนแต่ใช้สารที่อัตราไม่มากนะครับอัตราที่
ดอก
พอดีกับต้นนะครับ อายุสารไม่ใช่อายุทุเรียนนะครับเราดูที่อายุทุเรียนว่ากี่ปีนะครับเราการที่เราใช้สาร เยอะๆนะครับมันจะทำให้ต้นเนี่ยเสียหายต้น ป่วยได้นะป่วยง่ายนะครับ
ปริมาณสารที่ใช้นี้ก็ต้องให้สัมพันธ์กับ ต้น
ใช่ครับให้
ขนาดอายุและลำต้น
ขับอายุและลำต้นครับเราไม่จำเป็นต้องใช้สารเยอะๆนะครับเพราะว่า ถ้าต้นเรามีความพร้อมครับมีความสมบูรณ์นะครับ มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ไม่ต้องใช้สารเยอะนะครับนะ824ก็ไม่ใส่นะครับ
ไป24ไม่ใส่
ก็ไม่ใส่ครับ824 เราก็ไม่ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่ 24
กับนี้บางเห็นนะออกเป็นปกตินะครับนะ
ปกติ
ปกติ
สวย
สวยนะครับ
สวยเลย
เพราะว่าถ้าเจอสารหนักๆนะครับดอกเป็นจุกเป็นช่อเนี่ย ครับ
สวยเลยไม่ต้อง
ครับ
ดึงขั้วไม่ต้องอะไร
ครับไม่ต้องครับปกตินะครับตอนนี้เราก็เร่งทางใบนะครับเร่งทางใบให้น้ำเยอะๆจะให้ออกยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราดูปลายยอดนะครับ นี่คือปลายยอดนะครับเพราะตอนนี้นะครับ ยอดเริ่มมานะครับเราไม่มีการคุมยอดนะครับ อันนี้คือ การที่เราใช้สาร ไม่เยอะนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใช้สารไม่เยอะนะครับทางยะลาเป็นยังไงบ้างครับบางที
ก็ตอนนี้ก็มีบางแปลงก็เริ่มหัดมาใช้สารเพราะว่าคือ
ครับ
กังวลว่าอนาคตนี้ถ้าไม่เริ่มทำสาร
ครับ
ในฤดูกาลอาจจะ ราคาไม่ดีจากตลาด
ครับ ครับ
แตก
ครับ
ครับผม
ก็ต้องใช้สารช่วยนะการใช้สารแพคโคช่วยแต่อย่าใช้เยอะนะครับอย่าทำให้ต้นโทรมต้นป่วยง่ายการใช้สารเยอะๆนะครับ
ใช้สารช่วย
ระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับเราต้องแยกกันนะครับนะ แต่ว่าถ้าคนที่เซียนชำนาญแล้วใช้ได้ทำได้นะแต่ถ้ามือใหม่ๆนะครับต้องแยกกันฉีด
เต็มที่ ค่อยหัด
ต้องดูปริมาณนะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์ครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วครับว่าไม่ต้องใช้สารเยอะนะครับ ครับเมื่อกี้เราดูต้นที่ออกดอกเป็นปกตินะครับต้นนี้ออกไม่เป็นปกตินะครับเห็นนะครับออกที่ต้นกลางต้นนะครับนะ กลางต้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ข้างบนยอดกันนะครับว่าเป็นยังไงนะเราไปดูกันที่ยอดได้ถึงกันเลยนะครับนะว่าที่บนยอดเนี่ยอันนี้มันมีลูกอยู่ลูกครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นปกติ หรือไม่อย่างกับต้นที่ออกดอกปกติครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดูลักษณะนะครับ เป็นก้อนเป็นกระจุกนะครับ ขั้วก็สั้นนะครับขั้วก็สั้นนะครับ ดูตามปลายกิ่งครับ ดูใบครับดูใบ ดูใบชัดๆว่าเห็นใบบิดนะครับโดนสารหนักนี่คือทุเรียนต้นอายุ5 ปีกว่าๆมาเจอสารหนักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกน่ากลัวมากครับออกน่ากลัวมาก ครับ ดูครับที่กิ่งที่ต้นครับ เรามันต้อง เอาความจริงมาพิสูจน์กันเห็นไหมครับ นี่คือทุเรียนที่ โดนสารหนักโดนสารเยอะนะครับเมื่อกี้ลูกนู้นนะครับ เมื่อกี้ลูกที่เราเห็นกันข้างล่าง ดูลักษณะที่ลำต้นเห็นไหม คือใช้สารอัดกราที่เข้มข้นอันตรายครับต้นนี้นะ อันตรายมาก อันที่เราใช้สารเยอะๆหนักๆกับต้นทุเรียนอย่างน้อยนะครับเห็นนะครับ ออกทั้งต้นนะครับท่านดูตั้งแต่กิ่งตั้งแต่อันนี้ลงไปถึงรากเลยนะ เดี๋ยวขยายนิดนึงเห็นไหมครับ ขยายไปถึงรากเมื่อกี้ที่ข้างล่างเลยนะครับอันนี้กลางกิ่งบางอยู่ นี่คือที่เราใช้สารเยอะเอามาสังเกตตรงนี้ครับ เห็นนะครับดูใบดูใบออกเป็นช่อ เป็นช่อเป็นกระจุก ขั้วสั้นติดกิ่งติดต้น เห็นไหม ที่ต้น ดอกขั้วสั้นครับ ดูข้างบนนะ นี่คือสารที่เราใช้กับต้นเล็กกับต้นใหญ่ที่ไม่รวมกันนะครับ อันนี้อันตรายมากถ้าฝนแรงไม่เป็นไรครับถ้าฝนตก จะทำให้ต้นป่วยต้นโทรมง่ายต้นเป็นโรคง่ายการที่เราใช้สารแพคโคเยอะๆนะครับนี่เรามาพิสูจน์กันให้ชัดๆครับทำอะไรเราก็ต้อง มีหลักฐานให้มันชัดเจน เห็นไหมครับ ติดต้นเลยครับนะติดต้นเลย ท่านดูใบนะครับดูใบ ปกติถ้าออกเสมอครับขั้วจะไม่สั้นติดต้นอย่างนี้นะขั้วนี้ขั้วสั้นนะ อันนี้ที่มันมีดอกแล้วท่านดูครับขั้ว เห็นนะครับ นี่ครับ การใช้สารต้นเล็กกับต้นใหญ่ จะต้องแยกจากกันนะครับนี่ ครับ พวกมาจากจังหวัดยะลานะครับมา ดูครับว่ามันเป็นความจริงหรือไม่ครับ การใช้สารระหว่าง ต้นเล็กกับต้นใหญ่ครับ เหมือนกันหรือไม่ครับ ดอกออกติดต้นครับติดต้น นะครับนะ การใช้สารนะครับมือใหม่นะครับต้องควรระวัง ถ้าฝนไม่ตกฝนแรงดีครับสารนี้ครับแต่ถ้าฝนตกหนัก ต้นเน่าต้นพังต้นป่วยฟิวซาเรียมชอบ ไฟทอปโทราราศีชมพูฟิวซาเรียมครับนะเป็นโรคที่กำลังระบาดหนักตอนนี้ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะครับ น่ากลัวนะครับ ดอกขั้วดอกสั้น ยืดไม่ออก นะครับที่ต้นนะครับดูที่ต้นถึงข้างล่าง ครับผม ดูที่ผมเหยียบนะครับ ไม่ปกตินะครับ ครับผม หลายท่านถามว่าใช้สารแพคโค แล้วทุเรียน ไม่ตาย ครับ ถ้าคุณใช้ปริมาณที่ดีนะครับปริมาณที่เหมาะสมแก่ต้นก็ไม่ตายครับนะ บอกว่าทำยังไงใช้สารและทำตายครับมาดูภาคใต้ครับนะภาคอื่นผมไม่ว่านะมาดูภาคใต้ถ้าใช้สารหนักๆนะครับสารแพคโคเยอะๆ ต้นจะป่วยต้นจะตายครับเพราะว่าทางนี้ฝนตกหนักต้องใช้อัตราสารที่ ค่อนข้างเข้มข้นเห็นนะครับนี่ ขนาดนี้นะครับเห็นจะๆแล้วว่านี่คือโรคนะครับนะ รากเน่าโคนเน่าเยอะมาหาแล้วครับนี่ บอกแล้ว คนที่ทำถูกต้องลักษณะอาจจะ ไม่ตายหรือตายบ้างนิดหน่อยอาจจะมีแต่ว่าคนที่ไม่เคยทำหรือคนที่ไม่กลัวสาร ทดสอบได้ครับฉีดยังไงก็เป็นโรคป่วยตาย ครับต้นป่วยนะครับนี่ขนาดพื้นดินนะครับ ท่านคิดดูว่าโดนสารหนักขนาดไหนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับจาก จังหวัดยะลานราธิวาสที่มา พิสูจน์ว่าใช้การใช้สารมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับระหว่าง ใช้สารเยอะกับใช้สารไม่เยอะนะครับเนี่ยนะเราก็ให้ดูไปแล้วนะครับว่า ต้นที่เราใช้น้อยออกดอกเสมอสวยนะครับ ขั้วไม่สั้นขั้วยาวขั้วปกติครับอันนี้ก็มาดูลักษณะที่ออกเป็นปกตินะครับออกเป็นปกติไม่เป็นจุกเป็นก้อนนะครับ นี่ออกเป็นปกติแบบนี้ถ้าทุเรียนออก คือโดนสารใช้สารเพคโคเบตาโซนนะครับแต่ใช้ไม่หนักนะครับไม่มากนะครับจะออกเป็นปกติการที่ เราใช้สารกับต้นเล็กๆนะครับไม่เยอะนะครับ มันก็จะออกสวยงามนะครับ ครับตอนนี้ก็อายุ มาสัก3 ปีนะครับ3 ปีกว่าๆ แต่ว่ามันก็แค่เกรนนะครับอาจจะไม่โตแต่ว่า3 ปีกว่าแล้วนะครับนี่คือออกปกติเอาผมเปรียบเทียบนะครับ เห็นครับนี่ออกปกติแบบเป็นชั่วขั้วดอกยืดสวยนะไม่แน่นเป็นกระจุกอย่างที่ผมจับอย่างนี้นะครับ นะครับ มันไม่เป็นกระจุกอย่างที่ผมจับนี่คือออกเป็น ดอกปกตินะครับสวยงามนะครับ อาจจะมองไม่ถนัดนะเดี๋ยวผมจะตั้งกับพื้นตั้งกับพื้นดีกว่านะครับ แล้วก็เก็บดอกทำให้ ดอกนี้ก็ติดกันตรงนี้เลย แล้วเอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบให้เห็นกันนะครับเห็นนะครับ อันนี้จะเป็น ขั้วยืดนะครับจะยืด แต่อันนี้ไม่ยืดนะครับอันนี้ติดต้นนะเมื่อกี้ที่ผมปลิดมานะ แบบนี้ติดต้นแต่อันนี้เห็นนะครับมันจะส่งขั้วยืดออกมาให้เห็น แต่แบบนี้อยู่แบบนี้เลยนะครับ ติดต้น ครับติดกิ่งครับ กิ่งเปราะหักง่ายนะครับ ดูลักษณะเปรียบเทียบกันเอาแต่ละอันนะครับ แต่ละช่อ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่ยาวกว่านี้ให้ดูอีกนะครับ มันจะดูง่าย เห็นไหมครับมันผิดมันต่างกันที่เราใช้สารเยอะๆครับผมไม่แนะนำให้ใช้สาร เยอะๆกับต้นเล็กนะครับ ที่ผมก็เคยพูดเป็นหลายครั้งว่าการใช้สารต้องแยกกันระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับอันนี้เรามาพิสูจน์ให้เห็นครับทำอะไรต้องมีหลักฐานนะครับมันจะชัดเจนการทำงานการที่ จะ ให้ความรู้ครับ นะครับนี่ปกตินะครับ อันนี้สั้นเลยเป็นกระจุก ครับผม
ครับถามผู้ใหญ่ว่าเนี่ยลักษณะนี่ดอกขั้วสั้นนี้อาการจากสารไหม
อันนี้สารครับอันนี้สารโดนสารหนักโดนสารมากนะครับเพราะว่าต้นเล็กพอเจอสารหนักๆมันจะเป็นขั้วสั้น
งอขั้วสั้น
ครับขั้วหนักมันจะค่อยขั้วเปราะมันจะขั้วหนักขั้วเปราะง่ายนะครับนะ
งอขั้วเปราะ
มันจะไม่ปกติ
อ๋อ
การที่เราใช้สารเยอะๆกับต้นเล็กครับผมไม่แนะนำให้ใช้เยอะนะครับนะ ใช้พอดีพอควรนะครับนะกับต้นนะ
ใช้พอดี
ต้นจะไม่โทรม ต้นจะไม่ค่อยเจ็บป่วยมันมีครับทุเรียนนะครับมันมีทั้งป่วยทั้งตายแต่ว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการเจ้าของสวน ครับออกเป็นกระจุกเป็นก้อนไม่ดีนะครับถ้าออกแบบธรรมชาติสวยดีครับนะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บางตรีนะครับจาก
ครับผมเช่นกันครับผู้ใหญ่ที่มอบความรู้ให้ครับผม
ครับนะ ครับผมมาจาก